สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะวันนี้เราก็จะอยู่ที่เกมยิงปลา Fishing God กันเช่นเคยค่ะทุกคนอ่ะมาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงไม่ได้มานานแล้วนะเกมนี้ ทุน สามร้อย เรามาเริ่มกันเลยอ่ะเราขอไปที่ห้อง Expert นะห้องนี้จะเริ่มต้นที่หนึ่งบาท จัด bet สามไปเลยจ้า โอ้โห มาดิมาดิ ตัวเล็กก็ยังฉ่ำเหมือนเดิมค่ะทุกคน ไม่ได้มานานก็ได้อยู่นะ ขอสวยๆหน่อยมา ยังไงดวงเป้ามา อุ๊ยมังกรมังกรมังกร ขอมังกรเถอะ โอ้โหทันไหม เออ สวยมา สองร้อยเจ็ดสิบ ไปก่อนสวยงาม ขอดูอังเปาสักรอบ สำหรับใครที่สนใจนะ เกมนี้ก็อยู่ที่ค่าย Spade นะทุกคนนะ S เออ spadegaming โอ้โห มาดีราชามังกรร้อยยี่ ขอรางวัลต่อเนื่องขึ้นมาเลยรัวๆ ขอสวยๆ เออ อุ๊ยสี่สิบห้าอู้สวย รัวๆไปดิ มาแมงกะพรุนไฟฟ้าช็อตมา ยังไง เออ ฉ่ำมาก สามร้อยหกสิบ ถือว่าสวยงามนะทุกคนนะ ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที ซี ซี เนี่ยนำหน้าด้วยเด้อ มา ยังไง ขอสวยๆ เออ สวย โอ้โห รอบนี้มังกรหกร้อย ขึ้นไปพันสองทุกคน อืมฉ่ำมาก ใครยังไม่ลองเกมนี้นะ หรือว่าใครที่เคยลองเลยสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย เกมนี้ก็เลิศอยู่นะ ใครยังไม่เคยลองสามารถตามมาได้เลย สายยิงปลามือใหม่ห้ามพลาดนะทุกคนนะ เกมนี้อยู่ที่ค่าย spadegaming รับรองว่าฉ่ำกันแน่นอนค่ะทุกคน ใครที่อยากตามสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที ซี ซี เนี่ยนำหน้า ตอนนี้เราปรับ bet ขึ้นมา bet ห้าแล้ว ขอสวยๆ เออ ได้อยู่ โอเค ได้มา ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าสวยงามนะทุกคนนะ อ่ะ จัดไป ขอสวยๆ โอ้โห สวย ร้อยยี่สิบห้า มาดิ ยาวๆ ขอนี้สิ โลมาสีทอง อู้สวยมาก คูณร้อยไปดี คูณร้อยไปดี อ่ะ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะทุกคนนะ เป็นไง เอาเรื่องจริง อื้อหือ สุดจัดเลยนะทุกคนนะ มา ยาวๆ เราจะเก็บได้ไหม ฉลาม สักตัว สักตัวเถอะ เออ ร้อยเจ็ดสิบห้า มาดิ ขออีกตัวได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ได้อยู่ สองร้อยยี่สิบห้า มาดิ ขออีกตัว ตัวสุดท้ายไม่น่าทันแหละ ไปแล้ว มันไปแล้ว อ่ะ เก็บตัวเล็กไปละกันนะทุกคนนะ ก็ถือว่าสวยงามมากนะทุกคนนะ ใครอยากตามสามารถตามมาได้เลย รับรองว่าวันนี้คือฉ่ำแน่นอน เกมนี้จะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์เท่านั้นนะทุกคนนะ ใครอยากลองก็สามารถตามมาได้เลย อ่ะ ยาวไป เริ่มกันเลยค่ะทุกคน ตัวเล็กตัวน้อยก็สามารถยิงได้เหมือนกันนะทุกคนนะ ทุนหลักร้อยค่ะทุกคนวันนี้ ชำ ขอแมงกะพรุนไฟฟ้ามาอีกสักรอบสิ อุ้ยถุงอ่างเปาสักรอบ อุ้ยสวย อู้อู้ สวยมาก โอ้โห เอาเรื่อง มังกรก็แตก โลมาทองก็แตกนะทุกคนนะ โอ้โห ช่ำๆ วันนี้คือช่ำจริง มาดูอ่างเปามา ยังไง ขอสวยๆ อุ้ยได้ไหมได้ไหมฉลามฉลาม โอ้โห มาดิเจ็ดสิบห้ารางวัลรัวๆ มังกรมา ยังไง มา มาดี มาดี โอ้โห มังกรไปแล้วว่ะ อุ้ยสองร้อยอุ้ย มาดิ รางวัลต่อเนื่องขึ้นแบบรัวๆ ยังไง ถุงอ่างเปา อู้ รอบนี้ไม่ได้ถุงอ่างเปาเลยว่ะทุกคน โอ้โห ขอ อุ้ย เอาได้ทะเลเพลิง อุ้ยแล้วราชามังกรไปแล้ว โอ้โห เก็บตัวเล็กเอาก็ได้วะ รอบนี้เก้าสิบนัดจัดไปค่ะทุกคน มา มาดิ มาดิ ยังไง โอ้ย เออ เก็บตัวเล็กไปก่อนละกัน โอ้โห อะไรครับเนี่ย นิ่งกิบ อืม สองร้อยสิบห้าอะ ขอปรับเบ็ดขึ้นเป็นเบ็ดแปด ยาวไป ขอสวยๆมา อะ ราชามังกรมาแล้วค่ะทุกคน จัดไป มาดิ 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 นี่ เดี๋ยวเราอัดไปที่ราชามังกรเลยละกัน อุ๊ย เดี๋ยวขอแมงกะพรุนไฟฟ้าก่อน โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย ได้ถุงอ่างเปา ขอ อืม อันนี้ละกัน โอ้ย แปดสิบ มือนี่หมานเกิน ได้คูณแค่สิบนะเมื่อกี้ อ่ะ ปูปืนเลเซอร์ จัดไปค่ะทุกคน มันยิงตรงไหนก็ได้นะ ได้หมด อ่ะ รอบนี้ได้มาสามร้อยหกสิบ ก็ถือว่าสวยงามมากนะทุกคนนะ ก็ยังอยู่ที่พันห้าเหมือนเดิม ถ้ากับว่าวันนี้กำไรอยู่ที่พันสองนะตอนเนี้ย เอ้ย เออ สวย เออ มาดิ มาพันหกแล้ว ขอสักสองสามพันได้ไหมวันเนี้ย โอ้ย แมงกะพรุนไฟฟ้ามา ขอสวยๆสิสิ ยังไง ยังไง โอ้ อุ๊ย ได้ปูวงล้อ โอเค แล้วก็พอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนนะ ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาก็ได้ แอท เอ็ม ที จี จี มี แอท นำหน้านะทุกคนนะ ใครที่อยากตามก็สามารถที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ